ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการชมคลิปครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวกาดลานเมืองค่ะ อยู่ที่ตัวเมืองเชียงราย อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราซื้ออะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลย ปูไข่แน่นๆ นี่ค่ะน้องยังขยับอยู่เลยเออ ดุงดิ้งดุงดิ้งอยู่เลย <laughs> อันนี้ปลาหมึกนะคะ ก็มีหลายชนิดมากเลยปลาหมึก กุ้งค่ะ กุ้ง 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 เรื่องของกุ้งนะคะ นี่ปูม้า ปูม้า หอยหวาน อ่า อันนี้กุ้งค่ะ กุ้งขาว ก็มีหลายไซส์อีกเช่นกัน และสิ่งที่เราซื้อวันนี้ก็คือ กุ้งลายเสือค่ะ กับหอยแมงภู่ วันนี้เรามาบุกกาดตลาดสด กันทุกคน อาหารทะเลสดๆจ้า วันนี้เราได้แล้วนะคะ กุ้งกับ หอยแมงภู่เอาไปส่ง เอาไปทานปีใหม่กันค่ะทุกคน ไปดูทางนี้กันค่ะ ตัวใหญ่มากเลย กุ้งมีหลายชนิดมาก อันนี้หอยแครงนะทุกคน หอยแครง หอยแครงก็มีหลายไซส์นะจ๊ะ ไปต่อกันที่หอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลย ชื่อร้านนะคะ เงินเงินเงินทะเลสด ท่านใดมาที่นี่นะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะ เออ เดี๋ยวไปดูกันต่อจ้า อันนี้เป็นแบบคัดเกรดแล้วนะคะ ทำไว้ให้แล้วเรียบร้อย ร้านหนึ่งก็จะรอบพอดี นี่ปลาตัวใหญ่ๆเลย อันนี้ปลากระพงนะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะคะ ตลาดสดมีเยอะนะคะ มีหลายร้านมากเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ